สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ ช่วงนี้นะคะเห็นหลายๆคนนะคะ ประกาศปล่อยหมูกันเยอะมาก จนงงนะคะว่าราคาอัพขึ้นเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ และในขณะเดียวกันนะคะ ด้านเขียงก็ไม่แผ่วเช่นกันค่ะ ประกาศตามหาหมูขุนกันให้ควักนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางเขตพื้นที่นะคะ อย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคามนะคะ หมูขาดตลาดค่ะ แต่ใช่ว่าขาดตลาดแล้วนะคะ ราคาจะปรับขึ้นสูงหรือว่าได้ตามราคาประกาศนะคะ ก็ยังคงที่ที่ราคา หกสิบถึงหกสิบห้า บาทเองค่ะ ตะนายว่าจ้าที่กับภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้นะคะ บางเขตพื้นที่นะคะ ได้ราคา เจ็ดสิบ อัพเลยนะคะ ปฏิโท คือมาเป็นตาอิจฉาแถนอออนซ้อนเขตพื้นที่บ้านเพิ่นเนี่ยเนาะค่ะ บัดเขตภาคอีสานเนาะค่ะ คือมาถือกดราคากันคักแท้ แต่จะว่าไปนะคะ ก็มีเขตภาคอื่นๆนะคะ ที่ราคายังได้ต่ำกว่า หกสิบ บาทก็มีนะคะ คือมาริก็งงมากๆนะคะ ว่าทำไมได้ราคาที่ต่ำขนาดนั้นนะคะ ทั้งที่ราคาอาหารนะคะ บางยี่ห้อนะคะ บางแบรนด์ก็มีการปรับราคาขึ้นแล้วแท้ๆนะคะ ซึ่งไม่มีความ balance กันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ คนเลี้ยงนะคะ น่าเป็นห่วงที่สุดค่ะ เพราะต้องแบกรับนะคะ ต้นทุนที่เยอะมากๆนะคะ คนเลี้ยงนะคะจะไหวกันไหม ถ้าหากเป็นแบบนี้กันอยู่นะคะ เพราะต้นทุนนะคะก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ทำให้หลายๆคนที่เลี้ยงหมูอยู่นะคะ ก็มีความรู้สึกท้อแท้นะคะ กับการเลี้ยงหมูต่อนะคะ เพราะต้องต่อสู้กับราคาจับที่ต่ำมากนะคะ มานาน อันไหนที่เพื่อนๆชาวเกษตรกรชาวเลี้ยงหมูด้วยกันนะคะ ว่าดีว่าใช้แล้วลดต้นทุนนะคะ ก็สรรหามาให้หมูตัวเองกินหมดนะคะ แต่พอมีกำไรขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ อาหารลดต้นทุนนะคะ กลับมีการปรับราคาขึ้นอีกนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะ กลับมาเครียดเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ จึงทำให้พี่ๆนะคะ ที่เลี้ยงหมูหลายคนนะคะ มีความคิดว่าจะหยุดเลี้ยงนะคะ เพราะไปต่อไม่ไหวจริงๆนะคะ เพราะต้นทุนก็เริ่มหดและก็ล่อยหลอลงเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากบางคนนะคะทำเป็นอาชีพเสริมกันเยอะนะคะ แต่อาชีพเสริมนี้นะคะ ก็ทำให้เงินเก็บออกไปเยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ จนทำให้หลายๆคนนะคะ ยุติการเลี้ยงไว้ก่อนค่ะ หรือบางคนนะคะ อาจจะพอมีกำลังทรัพย์อยู่บ้างนะคะ ก็แค่ลดจำนวนลงนะคะ เอาพอที่ตัวเองไหวแค่นั้นนะคะ ที่ลดจำนวนลงนะคะ เพราะก็ยังคาดหวังนะคะ กับราคานะคะ เผื่อในช่วงเทศกาลยังออกพรรษาแล้วก็ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ หากราคาขึ้นจริงนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนที่เลี้ยงรอนะคะ และอีกอย่างนะคะ คือคนเลี้ยงขุนนะคะ ก็เลิกเลี้ยงกันไปเยอะมากเช่นเดียวกันค่ะ และหลายๆคนนะคะ ก็ต้องดิ้นรนนะคะ หาทางรอดนะคะ โดยการเลี้ยงเองแล้วก็ทำเขียงเองนะคะ ประมาณว่าจบที่เราเบาที่สุดนะคะ เพราะคนที่ทำเขียงนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเขาก็พอมีกำไรอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะก็จะฝืดๆหน่อย ขายยากขึ้นหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าช็อปนะคะ ราคาถูกกว่าตามท้องตลาดสดเยอะมากนะคะ และคนส่วนใหญ่นะคะ ก็ชอบซื้อของราคาถูกกันนะคะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เอาแล้วแต่สะดวกใครสะดวกมันนะคะ และอีกอย่างนะคะ ยังไงช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ยิ่งเขียงตามหาหมูกันมากนะคะ และก็คนขายก็ประกาศขายกันเยอะ ช่วงแบบนี้แหละค่ะ มันมักจะมีพวกฉวยโอกาสในช่วงที่คนเลี้ยงอย่างเรานะคะ ปล่อยหมูออก แล้วก็พวกนี้นะคะจะมานำเสนอราคาที่ดีกว่าเขียงตามท้องตลาดของเรานะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง บาทค่ะ เพื่อมาหลอกล่อเรานะคะ แล้วก็มาโกงเราทีหลังนะคะ อย่างคลิปที่มะลิปล่อยไปก่อนหน้านี้นะคะ ทำไว้ชื่อว่าเตือนภัยรู้เท่าทันกลโกงนะคะ ของพ่อค้าเล่รับซื้อหมูนะคะ ไปชมกันได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการสังเกตเขียงนะคะ ที่นอกพื้นที่มาจับในพื้นที่ของเรานะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่มาพูดคุยกันนะคะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ หากพี่ๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้กับมะลิด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ